แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดตโครงการคนละครึ่งกันนะคะ มาแน่คนละครึ่งเฟส 5 ผู้มีสิทธิ์เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ รัฐพร้อมไปต่อคนละครึ่งเฟส 5 สั่งทุกหน่วยงานเกาะติดการแพร่ระบาดของโควิด -19 หากสถานการณ์ไม่ดีจำเป็นต้องมีมาตรการช่วยประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประจำวันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเกินกว่า 20,000 คนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในหลายพื้นที่ทางจังหวัดยังประกาศใช้มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการติดเชื้อของโควิด -19 ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารทั้งจังหวัดงดรวมกลุ่มเกิน 50 คนชะลอการจัดกิจกรรม การดำรงชีวิตของประชาชนยังต้องระมัดระวังส่งผลกระทบต่อรายได้ธุรกิจจำนวนไม่น้อยได้รับผลกระทบส่งผลต่อการจ้างงานดังนั้นเท่ากับว่าประชาชนยังได้รับความเดือดร้อนอยู่รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะประชาชนมองว่าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์อย่างนี้ มีโครงการคนละครึ่งของรัฐที่จะพอช่วยเหลือประชาชนได้บ้างจึงมีคำถามเข้ามามากมายว่าถ้าครบกำหนดโครงการคนละครึ่งเฟส 4 แล้ว 30 เมษายนนี้รัฐจะมีคนละครึ่งเฟส 5 อีกหรือไม่เงื่อนไขเป็นอย่างไรวงเงินเท่าไหร่ระยะเวลาการใช้เงินเป็นอย่างไรนะคะและจากการสอบถามแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลให้เหตุผลว่าหากสถานการณ์ เศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงมีคนติดเชื้อจำนวนมากคนละครึ่งเฟส 5 น่าจะต้องมีต่อเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่อาจจะมาช่วงไหนเดือนไหนทางนายกรัฐมนตรีน่าจะให้กระทรวงการคลังติดตามสถานการณ์อยู่ตอนนี้เหลือเวลาอีก 2 เดือนนะคะ เชียร์ให้ไปต่อคนละครึ่งเฟส 5 วงเงิน 5,000 บาทนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าการที่รัฐบาลได้เปิดให้มีการลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 รับวงเงินใช้จ่ายคนละ 1,200 บาทที่เว็บไซต์คนละครึ่งและแอปพลิเคชันเป่าตังโดยระบุว่าโครงการคนละครึ่งยังเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งผู้ซื้อสินค้าและกลุ่มแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเป็นจำนวนมาก เขาเห็นว่าโครงการคนละครึ่งเป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนโดยตรง จึงเห็นว่ารัฐบาลควรจะเปิดโครงการคนละครึ่งเฟส5ต่อไปอีก โดยให้วงเงินใช้จ่ายคนละ 5,000 บาทมีกำหนดเวลา 3 เดือน จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่กำลังมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเป็นวันละ 10,000 คน อัปเดตล่าสุดสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ รัฐพร้อมไปต่อกับคนละครึ่งเฟส5 สั่งทุกหน่วยงานเกาะติดการแพร่ระบาดของโควิด -19 หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะคะจำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่อง เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประจำวันนะคะ